ณ บริเวณเชิงเขาในเขตวนอุทยานแห่งชาติพุม่วงสุพรรณบุรี ห่างจากเมืองโบราณอู่ทองไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ราว 10 กิโลเมตร เป็นสถานที่ตั้งของโบราณสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเมื่อราว 1,300 ถึง 1,400 ปีมาแล้ว ที่เรียกชื่อกันว่า คอกช้างดิน ภาพจาก Google Map จะสังเกตสัณฐานได้ยาก จึงมีการใช้เทคโนโลยี LiDAR ในการสแกนพื้นที่โบราณสถาน พบว่ามีร่องรอยสระน้ำขนาดใหญ่ เป็นผังสี่เหลี่ยมจัตุรัส เห็นถึงร่องรอยการจัดการน้ำจากแหล่งน้ำโดยรอบ ซึ่งเป็นนวัตกรรมการจัดการน้ำที่ยอดเยี่ยมในสมัยโบราณ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปยังโบราณสถานแห่งนี้อีกครั้ง กับกลุ่ม Facebook ราชธานีศรีอยุธยา เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงในช่วงฤดูฝน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฉันทัศน์เพียรธรรมเป็นวิทยากร
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โบราณสถานคอกช้างดินจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งอยู่ นอกเมืองโบราณอู่ทองมาทางทิศตะวันตกนะฮะ ตรงนี้นะครับจะเห็นเป็นเนินสูงขึ้นมาเนี่ย ลักษณะ เป็นพูนดินขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นแอ่ง สมัยก่อนนะครับ ชาวบ้านเนี่ยเชื่อกันว่าจะเป็นบริเวณที่ขังช้างในอดีตนะครับ ก็เลยเรียกว่าคอกช้างดิน เป็นคำที่ชาวบ้านได้เรียกกันนะ แต่ทีนี้มีการศึกษาทางโบราณคดีมากขึ้นเนี่ยก็พบว่าพื้นที่โดยรอบตรงนี้จะพบซากฐานโบราณสถานมากมายเลยนะครับ เป็นสมัยทวารวดี แล้วก็เป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็มีการศึกษา ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ เอาดินตะกอน ใต้แอ่งตรงนี้ไปทำการศึกษานะครับ พบว่า มีละอองเรณูของพืชน้ำอยู่ ตรงนี้เป็นที่เก็บกักน้ำ ในอดีตนะครับ เนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง
ที่มาของชื่อคอกช้างดิน เป็นคำเรียกของชาวบ้าน เพราะเข้าใจกันว่าเป็นบริเวณที่ขังช้างในสมัยโบราณ ต่อมามีการสำรวจทางโบราณคดีอย่างเป็นระบบ ร่วมกับผลวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ โดยนำดินตะกอนไปตรวจวิเคราะห์ พบละอองเรณูของพืชน้ำ จึงสันนิษฐานได้ว่าจะเป็นที่เก็บกักน้ำในสมัยโบราณ และล่าสุดมีการใช้เทคโนโลยี LiDAR สแกนพื้นที่จึงเห็นถึงสระน้ำขนาดใหญ่ที่รับน้ำจากคูน้ำธรรมชาติ
นี่นะครับตรงแอ่งนี้นะ ถ้าเกิดว่าฤดูแล้งเนี่ยน้ำมันก็จะเหือดแห้งแต่ตอนนี้ผ่านฤดูฝนมาได้ประมาณ1 เดือนนะ มันเก็บกับน้ำไว้ได้ดีมากเลยนะฮะ ตรงนี้เก็บกักน้ำจริงๆนะครับ ที่เห็นคนเดินตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณเนินคันดินนะครับ นะแล้วก็ตรงนี้ เป็นการพรวนดินขึ้นมาแล้วก็ ตรงนี้เป็นแอ่งลงไป ตรงนี้แหละครับที่ในอดีตชาวบ้านคิดว่าเป็นที่ขังช้างนะแต่จริงๆแล้วเป็นที่เก็บกักน้ำในชุมชนพราหมณ์ตรงนี้นะ
หลังจากที่เดินชมร่องรอยสระน้ำโบราณแห่งนี้แล้ว จึงออกเดินทางต่อไปยังยอดเขา เพื่อไปยังแหล่งต้นน้ำในเขตวนอุทยานแห่งชาติพุม่วง ซึ่งปรากฏโบราณสถานสำคัญเนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ตอนนี้เราเข้ามาภายในวนอุทยานแห่งชาติ พุม่วงนะครับ เพื่อไปชม โบราณสถานนะที่อยู่แถบๆนี้นะ สามารถมาจอดรถไว้ได้นะครับที่จริงเราจะมีลานจอดรถตรงนี้นะ จะมีหลายจุด ไปชมกันครับ บรรยากาศธรรมชาติ มาช่วงเนี้ยโอเคเลยเพราะว่าไม่ร้อนนะ ผมก็เดินทางมาช่วงหน้าแล้งอ่ะโอ้โหร้อนมากฮะ แต่ตอนนี้คือพันไม้ต่างๆมันเขียวชอุ่มดี ถ้าเกิดว่ารถออฟโรดขึ้นได้นะเนี่ย แต่เราก็ใช้วิธีเดินดีกว่าครับ เพราะว่ามาหลายท่าน
เราเดินจนมาถึงน้ำตกธรรมชาติในวนอุทยานพุม่วง ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำที่เป็นแหล่งน้ำสำคัญในสมัยโบราณ และเป็นที่ตั้งของโบราณสถานหมายเลข 5 ปัจจุบันหลงเหลือเพียงรากฐานศิลาแลง จากการศึกษาทางโบราณคดี มีการพบโบราณวัตถุสำคัญนั่นก็คือ เอกมุขลึง ที่มีพระพักตร์ของพระศิวะประทับอยู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ความศักดิ์สิทธิ์ที่น่าจะใช้ทำพิธีในแหล่งต้นน้ำเพื่อส่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปสู่แหล่งน้ำที่อยู่ด้านล่างถัดไป ที่เรียกกันว่าคอกช้างดินนั่นเองครับ